สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mario X Motor นะครับแล้ววันนี้พบกับม่อนอีกแล้วครับ วันนี้นะครับผมมีรถ1คันจะมารีวิวนะครับ ไม่ใช่คันที่ผมนั่งอยู่นะครับผมจะเป็นอีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปชมกันครับตามมาเลย อ่ะสำหรับคันที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับผมเป็น Toyota Wish นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0Q ครับสำหรับคันนี้นะครับผมดีไซน์ออกมาสวยมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภายนอกยันภายในเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวเจนที่1เนี่ยผมซึ่งจะจำหน่ายในประเทศไทยนะครับผมในช่วงปี 2003 นะครับผมแล้วก็ยังมีขายในอีก 4 ประเทศนะครับผมก็จะมีญี่ปุ่นนะครับผมมีมาเลเซียนะครับผมมีสิงคโปร์นะครับผมแล้วก็มีเกาหลีใต้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี2เจนแต่อีก1เจนนะครับผมที่มีการผลิตออกมานะครับจะขายแค่เฉพาะประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแต่ผมก็แอบเสียดายอยู่ว่ารถเนี่ย ตัววิทเนี่ยเป็นรถที่มีความยอดฮิตมากๆนะครับแต่ไม่ได้มีการจัดจำหน่ายในประเทศไทยซึ่งคันนี้มีการเปิดตัวนะครับผมในช่วงปี 2003 เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 1.1 หรือ 1.2 ล้านเลยนะครับผม อ่ะซึ่งตอนนี้รถคันนี้อยู่กับเราแล้วนะครับผมในสภาพของรถมือ2อันนี้ผมจะรีวิวตามสภาพเลยนะครับผมก็ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมในคลิปนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับอ่ะสำหรับคันนี้ครับผมให้ดูประตูหลังก่อนนะครับผมหรือตัวฝาท้ายนะครับผม Toyota Wish นะครับผมมีการติดนะครับผมตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผมสีขาวสีเดียวกับตัวรถครับถือว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีรุ่นย่อยอีกทั้งหมด3รุ่นนะครับมีตัว S นะครับผมแล้วก็ตัว Q แล้วก็ Q นะครับผมเป็นแบบLimited นะครับผมถ้าตัว Limited ดูง่ายๆเลยครับเขาจะมีตัว ที่ใส่ของด้านหลังด้านบนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว Q นะครับผมมีคำว่า Wish นะครับผมตัวนี้นะอันนี้ก็สภาพนะครับผมตามการใช้งานรถเนี่ยสภาพนะครับผมปีก็ประมาณเกือบ20 ปีแล้ว 18-19 ปีแล้วนะครับผมสภาพก็ มีการสึกหรอไปตามธรรมชาตินะครับผมโอเค 2.0 VVTi นะครับผม VSC นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด2ตัวนะครับผมมีการตกแต่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับช่วงล่างคันนี้เรามีการ ทำความสะอาดนะครับผมให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับแล้วเราก็จะมีการฉีดน้ำยากันสนิมให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะถ่ายสภาพนะครับผมก่อนที่จะมีการทำความสะอาดให้ลูกค้าชมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมรอบๆรถกันนะครับผม ตัวไฟสวยงามนะครับผมดีไซน์มาใหญ่นะครับกระจกนะครับผมจะมากกว่ารถนะครับผมทั่วไปนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถแบบว่า compact นะครับผม MPV นะครับผมก็จะมีพื้นที่นั่งได้ถึง7คนเลยนะครับผมกระจกมีนะครับผมรวมแล้วทั้งหมด8บานนะครับผม สภาพ แบบนี้เลยนะครับผมสวยมากๆตัวไฟหน้าครับเขาจะเป็นคาดจากในส่วนของตัวช่วงแก้มมาจนถึงด้านหน้าเลยครับอันนี้โคมเนี่ยมีอาการ เหลืองเล็กน้อยนะครับผมก็สามารถขัดทำความสะอาดได้อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยก็คือขัดยังไงก็ขาวนะครับผม ตัวหลอดไฟ multi-reflector ไฟเลี้ยวในโคมพร้อมไฟหน้านะครับตัวโครเมียมนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เนี่ย ดีไซน์เขาออกมานะครับผมจะเป็นตัวค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ slope ลงมาด้านหน้านะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผมก็ดีไซน์เขานะครับผมถือว่าให้มาครบครันมากๆนะครับผมรถรุ่นเก่าแต่ก็มีให้ครบเลยนะครับ ผมต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับผมสำหรับรถคันนี้โดยปกติแล้วนะครับผมตัวซุ้มล้อที่ดีไซน์มาจากโรงงานนะครับผมอันนี้จะมีจนถึงด้านหน้าเลยนะครับแต่ว่านี้เนี่ยเจ้าของเดิมน่าจะมีการไปตกแต่งนะครับผมก็คือตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัวซุ้มล้อออกมานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นของแต่งนะครับผมเป็นของแต่งนะครับซึ่งตัวนี้ ผมคิดว่าไม่ใช่รุ่นเดียวกับของตัว Toyota Wish นะครับแต่ว่าใส่ออกมาแล้วนะครับผมถือว่าสวยนะครับผมไหนๆก็ลงแล้วมาดูตรงล้อเลยนะครับผมตัวล้อนะครับผมอันนี้มีการใส่เป็นแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ใช่ล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นขนาดยางนะครับผม205/50 ครับแม็กนะครับผม17 นิ้วนะครับผมสีดำสวยมากๆเลยนะครับผมตัดกันถือว่าค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ดีนะครับผมแล้วก็สภาพแม็กโอเคเลยนะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับผมกระจกก็มีไฟเลี้ยวให้อีกนะครับผมเป็นสีโครเมียม นะครับอันนี้เหมือนจะดู นิดนึงนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันออกแนวคล้ายๆเหมือนโครเมียมแต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัว เซนเซอร์นะครับผมกดเปิดประตูนั่นเองนะครับ เป็นแบบ4ประตูนะครับผมก็ เวลาเราเข้ารถนะครับก็จะเปิดประตูนะครับผมเข้าได้เอาแล้วก็ผมเข้ามาสู่ด้านในนะครับผมของ Toyota Wish คันนี้นะครับสำหรับตัวสิ่งแรกเลยนะครับผมที่เห็นก็คือ พวงมาลัยนะครับผมตัวพวงมาลัยเขาเนี่ยเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็มีหนังหุ้มนะครับผมอันนี้เนี่ยผมคิดว่าปรับระดับได้นะครับผมประมาณ2นะครับผมก็คือขึ้นกับลงนั่นเองนะครับผม โอเคใช่ด้วยนะครับ พวงมาลัยลองเทสแต่หน่อย ดังนะครับผม พวงมาลัยนะครับผมน่าเสียดายนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาไม่มีเกี่ยวกับพวกตัว multifunction ให้ในรถในปี 2003 เนี่ยก็ถือว่าได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่ 166,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมในปี 2003 ก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับผมก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมรอบคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก กระจกนะครับผมปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับผมก็สามารถ control ได้นะครับผมอ่ะมาดูตรงคอนโซลกันบ้างนะครับผมสำหรับคอนโซลนะครับผม Wish เนี่ยตัวเรือนไมล์เขาจะลึกเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็จะมี เรียบนะครับผมเรียบไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือเรียบเลยนะครับผมไม่มีความต่างระดับอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยนะครับแต่ว่าจะมีรอยนะครับผมจะมีรอยตัวนี้นะครับผมเป็นน่าจะเป็นแบบว่าวางพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะครับผมติดไว้นะครับ ก็ เป็นคราบเล็กน้อยแล้วก็ขัดทำความสะอาดเราได้อันนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ซีเรียสเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ชอบคันนี้หรือว่ามองไว้ว่าอยากจะได้วิทไปนะครับผมก็ แนะนำให้ลองมาดูก่อนนะครับผมว่าถูกใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะต่อมาครับในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยตัว Kevlar นะครับผมอาจจะมืดไปนิดนึงเดี๋ยวผมลองเปิดไฟดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะอ่ะตัวนี้นะครับผมเป็นลาย Kevlar สีดำนะครับผม ลื่นๆไม่มีรอยนะครับผมอันนี้จากที่ผมดูไม่มีรอยนะครับ มีในส่วนของตัววิทยุนะครับผม CD MP3 นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวของเดิมเลยไม่ใช่ของแต่งนะครับเป็นของเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ลงมานิดนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบแอร์นะครับผมก็มีพวกโหมดต่างๆพัดลมนะครับผมแล้วก็ช่องเก็บของเล็กน้อยครับและก็มา control ในส่วนของตัวนี้เพิ่มได้นะครับในส่วนของตัวอุณหภูมินะครับแล้วก็ การเปิดแอร์ auto แล้วก็ไฟขอทางนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับผมอ่ะ test ไฟนะครับผม test ไฟติดหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นแบบนะครับผมของรถนะครับผมรถเก๋งนะครับผมหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับผมที่มีการทำออกมานะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็สามารถใช้นะครับผมเกียร์แบบตัว speed ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ขึ้นหรือลงนะครับผมก็คือ up down นั่นเองครับแล้วแต่ว่าเราจะต้องการให้ตัวเกียร์นะอยู่ในระดับไหนแล้วแต่ความชอบนะครับผมเครื่อง 2,000 นะครับผมโอเคเลย สำหรับตัวเบาะที่ผมนั่งนะครับผมตัวนี้เบาะเป็นแบบเบาะหนังนะครับผมสภาพที่ผมเข้ามาเห็นรถคันนี้ครั้งแรกนะครับผมเบาะนะครับผมยังไม่ได้มีการทำความสะอาดนะครับแต่ ผมขอบอกกันเลยว่าเบาะคันนี้ไม่ได้ขาดนะครับตอนที่ผมเห็นไม่ได้ขาดเลยเพราะว่าผมมีการดูและเรียบร้อยนะครับพอมีการทำความสะอาดมีการขัดมีการเช็ดนะครับผมเบาะก็ถือว่าสวยแล้วก็สภาพดีมากๆอันนี้ผมให้10คะแนนเต็มเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปด้านหลังให้ดู เอาละครับผมมาดูในส่วนของตัวด้านหลังของ Toyota Wish คันนี้กันครับโอ้โหสบายมากเดี๋ยวผม เพิ่มความสบายนิดนึงนะก็คือคันนี้เนี่ยจะมีหมอนรองคอให้นะครับผมหมอนรองคอให้เลยนะครับโอ้โห โอเคครับในส่วนของระดับศีรษะ headroom legroom นะครับผมกว้างพื้นที่เยอะ สบายๆเลยนะครับมีที่รองแขนให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถแบบ7ที่นั่งนะครับผมแต่ว่าพอเรามาดูความเป็นจริงแล้วเนี่ยรถก็จะนั่งได้ประมาณ6คนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเอาแบบ พับเบาะลงมาเรานั่งเนี่ยก็ประมาณ3คนก็นั่งได้นะครับ แล้วก็ตัวระดับนะครับผมของ Toyota Wish นะครับเบาะหน้าเขาเนี่ยจะมีความเตี้ยครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นแบบขั้นบันไดก็จะมีสูงขึ้นมานิดนึงครับแล้วก็ขึ้นมาในส่วนของที่3ก็คือจะสูงตรงช่วงซุ้มล้อนะครับผมก็จะเพิ่มทัศนวิสัยของผู้นั่งนะครับผมให้มองเห็นแล้วก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งนะครับสำหรับข้อดีของ Wish นะครับผมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับผมกว้างนะครับผมคันนี้คือกว้างมากๆนั่งสบายเหยียดขาได้ไม่ติดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าที่โหนนะครับผมสำหรับเวลารถโยกเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ด้านหลังก็มีให้อีก2อันมีไฟให้นะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคนะครับไฟติดหมดนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับสามารถพับ เพิ่มพื้นที่นะครับผมการเก็บสัมภาระต่างๆเข้าไปได้นะครับก็สามารถพับมาได้แบบ 100% เลยนะครับแล้วก็สามารถดึงขึ้นมาปรับเฮดขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะมีข้อเสียเล็กน้อยครับสำหรับ Toyota Wish นะครับผมในตัวเจนนี้นะครับผมจริงๆแล้วเป็นข้อเสียของ Wish เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาผู้นั่งเนี่ยผมในแถวสุดท้ายแถวที่3นะก็คือเวลานั่งแล้วเนี่ย มันก็จะติดในส่วนของตัว headroom ด้านบนนะครับสำหรับคนที่สูงแต่ถ้าเป็นเด็กก็อาจจะ ไม่มีปัญหานะสำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับผมก็อาจจะมีการติด head ได้นะครับแล้วก็ กระจกนะครับผม ด้านข้างนะครับผมด้านหลังนะครับผมก็ไม่มีแอร์ให้มันก็จะโดนแดดตลอดเพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมก็อาจจะทำให้ รู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลยเพราะว่าแอร์เนี่ยอาจจะมาไม่ถึงนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีแอร์ให้นะครับผม ตัวขึ้นมาถึง head นะครับผมก็อาจจะไม่ถึงด้านหลังนะครับแต่ว่าสำหรับนะครับผมคนที่ ซื้อรถคันนี้ไปอาจจะไปติด อื่นๆเพิ่มอย่างเช่นพวกพัดลมหรือว่าติดแอร์เพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่การตกแต่งของลูกค้าเลยนะครับอันนี้เราก็ขายตามสภาพที่เรารีวิวเลยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับผมตามมาเลยครับเอาละครับผมเดี๋ยวมาดู ด้านห้องเครื่องนะครับผมของ Toyota Wish คันนี้กันบ้างนะครับผมอ่ะตัวเครื่องนะครับผมเป็นแบบ ตัวเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับผม VVTi นะครับผม 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังนะครับผมอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับตัว Toyota Camry ปี 2012 นะครับผมก็สภาพการวางเครื่องเหมือนกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูความเดิมนะครับผมตัวน็อตนะครับผมอันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยมีรอยขันนะครับผมนี่อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ น่าจะเป็นการเก็บสีนะครับผมเพราะว่าผมมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับผมแล้วก็เช็ค คันนี้น่าจะมีการเก็บสีมานะครับ ก็สภาพโอเคเลยนะครับ มีการเก็บสีมาเรียบร้อยนะครับ ตัวน็อตนะครับผมโอเคนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้นะครับ ถ้ามาดูแล้วรถสตาร์ทไม่ติด หรือ ลูกค้ามาซื้อรถคันนี้แล้วนะครับ เรามีการเปลี่ยนแบตให้นะครับผมพวก ของเหลวต่างๆนะครับผมเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายให้กับลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยรีวิวตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ ถ้าลูกค้ามาดูแล้วอันไหนไม่พึงพอใจ แล้วก็อยากได้จริงๆนะครับ บอกผมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมีการเปลี่ยนแล้วก็ลองคุยกันกับช่างให้ว่าอันไหนสามารถเปลี่ยนได้หรือเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของตัวราคากันครับ เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Toyota Wish 2.0Q นะครับผมปี 2005 นะครับสำหรับคันนี้บอดี้นะครับผมภายในห้องเครื่องนะครับผมถือว่าโอเคเลยสวยแล้วก็พื้นที่เคลียร์ต่างๆเขาค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ตอบโจทย์กับรถที่ ใครอยากจะได้ไปนะครับผมแบบครอบครัวเลยนะครับมี 5-6 คนขึ้นไปนะครับอันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆแล้วก็รถเนี่ยไม่ได้ดูสภาพเก่าเลยนะครับเราเห็นตามท้องถนนนะครับผมเยอะมากๆนะครับถึงแม้ว่ารถจะมีการผลิตน้อยลงหรือว่าไม่ได้มีการผลิตไปแล้วนะครับก็ยังมีอะไหล่นะครับผมที่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าตัวแบรนด์ Toyota เขาเองนะครับผมก็มีอะไหล่ให้กับลูกค้าอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ทางร้านเรานะครับผมมีการเปิดราคาให้กับลูกค้าอยู่เพียงแค่ 218,800 บาทครับผ่อนต่อเดือนก็ 4,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับผมไม่แพงจนเกินไปด้วยนะครับเรายังมีบริการนะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงครับ และไร้กังวลกับลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับผมเรามีการรับประกันให้กับลูกค้าเลยนะครับผม 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับผมอันนี้ก็คือรถลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรโทรหาเราได้เลยนะครับผมเรา ไปจัดการให้กับลูกค้าเลยหรือนำรถมาส่งที่ร้านเราก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมม่อนมาริโอ้มอเตอร์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมฝาก Toyota Wish นะครับผมเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ